สวัสดีครับผมหนุ่ยจูเนอร์ครับวันนี้อยู่กับ 1.9 2020 นะ Highlander นะครับเกียร์ธรรมดาตัวท็อปนะครับว่าคันนี้จะวิ่งเป็นยังไงนะครับ อันนี้ map pure มิดไปเลย map pure นี่ map pure
นะ
<laughs> แต่ว่าถ้าแบบนี้ผมเปิดโหมด2ให้อะสมมติว่าพี่บอกเนี่ยกูอยากซิ่งแล้วโหมด2ไปเลย เอาสู้ทุกเกียร์เลย กดทุกเกียร์เลยไป มาดีกว่าเดิมเยอะนะฮะ
เยอะเยอะเยอะ
เดี๋ยวทีนี้จะลองปิดกล่องนะอันนี้เป็น map pure นะอันนี้ map pure ลองดู map pure ก็มันแล้วแต่ map pure มันจะควันบาง
อ๋อ
ใช่ครับ เอาเลย อันนี้ map pure นะ
นะ
มาดีป่ะ
มาดีกว่าเดิมเยอะเลย
เยอะใช่ไหม ควันไม่เยอะใช่ไหม
อ่าควรไม่มีเลย
ควันไม่เยอะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะครับ ดูได้เยอะกว่าเมื่อกี้ไหมเอาเลย ลองได้เลย ออกมาแล้วใช่ไหม <laughs> สี่โมง ลากให้สุดเกียร์ไปเลย มาดีไหม
ดีดีดี
นี่โหมด2นะครับ กดเลย โหมด2วิทไปเลย ตึงกว่าเมื่อกี้ไหมโหมด2ตึงกว่านะ สุดท้ายนี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Speed Remap ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญ Facebook ส่วนตัวครับหนุ่ยเว้ยเฮ้ยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะแล้วก็ช่องทาง YouTube ครับหนุ่ยจูเนอร์ครับฝากด้วยครับ